โอ้ย โอ้พี่น้อง ตก อยู่กับบักม่วง บักม่วง บักม่วง บักม่วงพี่น้อง ครับ กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผม FC ติดตามนะครับผม วันนี้พบกับบ่าว กายครับผม เขาบ่าวกายแล้ว บ่าว กายแหมนะครับผม เขาบ่าว กายแล้วครับผม วันนี้เฮามากินบักม่วงครับผม บักม่วงนี่ต้นบักม่วงนี่นี่ ต้นบักม่วง เบิ่งนะ เป็นตาแซ่บครับ กินไหม กับแจ่วพี่น้อง โอ้ย ตกซะเนาะ โอ้ย กรีดเอาก่อน แจ่ว แจ่วหวาน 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 ตอนปลาแดกเป็นตอนเลยพี่น้อง พบกันกับบ่าว กายครับผม ไอ้ ตัวแซ่บคัก ไปกินมันหลายเว้ย จะไปก่อน กรีด นี่สิ เขาบ่ได้ลัก เขาบ่ได้มาลักเด้อ ม่วง เขาบ่ได้บิดกินพร้อม ผมกินคาต้นเลย ครับ ก่อนไปเบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ตัวไก่ ให้กับบ่าว กายนำนะครับผม คำแรกครับผม คำแรก คำแรกผม คำแรก คำแรก หน่วยก็คือกันจักบาท มา โย แสบปาก ปากเป็นแผล นี่ แสบ แซ่บ ขมยังวะ โอ้ย ขมในมัน โอ้ย จะมันกรีดอันนี้ แดกดากมันนี่ อันนี้ไก่ใบนี่ นี่ นี่ มันขี้ลักนี่ก็แซ่บคือกันตัวนี้เนาะ เริ่มก่อน มา หาเจ้าของเข้ามา แซ่บปากก็แซ่บ ดากก็อยาก เปียกมาเลยพี่น้อง นี่ ยังอีกนะ โอเค ตกชะเนาะ ดีเหลืองเลยพี่น้อง ไม่มัน อันไหนก่อนพี่น้อง ข่อยบ่ได้ลักเด้อ ว่าหันลักบักม่วงไปกินเพิ่นบ่า ข่อยบ่ได้ลัก ข่อยมากินอยู่ต้น จั่งใดล่ะ ข่อยบ่ได้ลักเนาะ ข่อยมากินอยู่ต้นพี้ แซ่บขนาด เดี๋ยวมานำกัน เรามากินอยู่ลุ่มก่อน อยู่นี่บ่ไหว มากินอยู่ลุ่มครับผม มาเจอกันอยู่ลุ่ม ใหญ่เหี้ย เอาในมันเป็นถุง เอฟ มากินแม่ โว้ย ไอ้กล้อง แล้วเขากล้องก็เลยตัว
เขาแต่แขน
เขาแต่แขนก็พอ
โอ้ ถ่ายคลิปอีก
โอ้โห รับกูเลย
กินม่วงได้
เผ็ดพอดีเนาะ
อ้าว น้ำมาเฮือมาไหน
ห่วย กูหายตัวแวบเดียวเลยกู
มันอย่างเลยเนาะ
โอ้ กูจะหายตัวเป็นประเทศฝรั่งพุ่น
โอ้ ไปไป
ไปยัง
ไป
แต่ผัวฝรั่ง นี่บอกเขาเฮ็ดเฮือนนำมึงไงฮะ หนามึงว่าไปก็อย่าลืมเด้อ ฝากเงินมาให้ใส่งวดรถแนวนะ
ฝากเงินค่างวดรถบ่
มันหวานมันความจ่อย
อืม
อันปลาที่ใจนั่นหนึ่ง กินบ่แม่ ม่วง โอ้ประเดี๋ยวนะ เมียจัดให้
เป็นหยังอีก ในตู้เย็น
ผมบอกกะเพรา
กิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีโทรศัพท์กู
ปะกักผีบะ
พวก
ผีบะ
พวกพี่บ่าถ่ายคลิปกินตรง
วาย
กินอยู่ว่าบักม่วงนี่เนี่ยอยากบ่
เอามากินเอง
อ่ะโซ่ก่อน โอ้ยมันไม่ขี้แตกหรอก
ทั้งหน้าทั้งหลานกินน้ำกัน
เอาพี่พี่
มีแต่แซงบักใหญ่
บักม่วงบักม่วงขึ้นต้นเลย
พี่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 
เฮ้ยน้ำลายไหลแล้วอ่ะอันนี้อ่ะ
ให้ทำได้อะไร นี่นี่ละเอียด
โอ้ยอยากเด้อยากเด้
อยากเด้เนาะ
กระบอกรถหน้าจะมาตั้งทาขี่แตก
โอ้โอ้เฮีย
ปัดนะ ปัดเนี่ย
อันนี้มาทีละกินเลยนี่ตอนนี้ไงเนี่ย
มันแค่ขา
สวนด้วย
จุ่มไก่
ต้มซ่า
แกงเฮ็ดเลยเล่าได้กินเฮ็ดพุ่น
คือไหนอีเห็นพญเวทไป
ไม่เจอเลย
พญเวทไปยิงบ่
เมื่อกี้เราเห็นแล้วก็
ชื่อ
จะบอกกะเพรา
บัวสม
เฮ้ย นี่สมก็สิสมตัวเนาะ
บัวเสียบัวเหลือ
กัดคอกู ได้กินอยู่ เขา
ดีจะบ่เหี่ยวว่าเขาถึงสมเหี่ยวมาแดง
อุ้ยเฮียดอก
ถ้าถุงเพิ่นยังกินเนาะ
อุ้มการกินทุกเดือนนะมันจะกินจ้าทุกนั่นกินที่แต่บักม่วงห่วยเกลือห่วยเจียวอยู่
สามถุงตัดถ่ายคลิปเซ้ยเนี่ย
เคยบอกใส่กล่องใต้เต็ม
ถามกูยังกูจะส่งมือเอื้อน ถามกูยังกูจะส่งมือเอื้อน
เห็นเจ้าอัน
ทำไมบ่ปอกเลย
เอาไปวัดเปลือกโลด
<laughs>
โอ้ยนั่นเด้
อืม
ช่วยฟังเรากินของกูแล้วมั้ย
มันกัดมันแกดแห้งเย็นแห้งแกดลายอันโคกหา
บรรยากาศร้ายกระเทียมน้ำเกลือที่ใส่จักนิดหนึ่ง
ฮะ
เกลือ
เนาะ
รับรองบ่มีแก๊ส บ่สาพอ
บ่เสียพันบ่สาอันสาเออแต่มันโพดกัดมันกัดคอมันนั่นมันแสบ
มึงอยากกินเมื่อมัวไปมัว
หมู่กูทานมีมวยอยู่ก็มีอยู่คือการหมาก็เลยวะ วิญญาณกูบ่ได้สอบเป็นหยังมันสิขี่ตอนสอบตีก็เลยวะ
ไฮ
ห้องน้ำเพิ่นก็สกปรกฮัลโหลวะ
อืม ไม่ดีดอกของหนัก
คืออยู่สามหมอนั่นกันนั้นบ่รักษาห้องน้ำอยู่ บ่แล้วจะกินแบบนึง
เฮ้ย
บอกกูมันคุยบักพริกน่ะ
โซ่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 
เอาอีดีพร้อมมาเรียน
แม่แม่แม่
เบิ่งชุดมันกินบักม่วงชุดนอนเลย
อืม
เอ็ด
แฮงกินแฮงมันเด้อ
มันเสียเลยบักม่วงนี่
แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดๆนำกัน
ด้วยไอ้เกียรติมา2 โลกว่ามันเด้อเจ็ดนี่มัวนั่น เห็นมาพอเฮา เนี่ยปูไหมปูไหม
เพเตกู
นั่งนั่ง
เผาอยากกินบักมันประเดี๋ยวสิไงเนี่ย สีประเดี๋ยวกันแน่เผา
โอ้ยจะแม่นเนาะ
กับกะเพรา
เอื้อ สีประเดกบ่เป็นเบิดตอนพี่บ้า
เออสีบ่เปลี่ยน
แต่สีกันไกลมึงกูตอนเป็นให้น้องอยู่บ่ต้องมาต้องมาเนาะค่ะ
อืม
ต้องมาหาว่าซั่น
ยังน้ำยังน้ำ
นั่งนั่งนั่ง
มียางบ่เนี่ย
บ่มี
มันถึงได้จักบาท บาทมึงเหรอ
อีหยัง อยู่ใส่
พี่ได้ผิดยังไง
พริกสด
โกมค่ะ เฮ้ย คันกัดคอ
ดูกะเพรา
ว่ะ กินขี้แตก
กินส่วนนะครับ กินส่วนแบบนี้กะเพรา ว้าชม
เดี๋ยวไม่ดี
เออกินแซ่บบ่กูบ่ค้างก็บ่เหี่ยวเหมือนกันก็บ่ค้างก็บ่ง่วงกัน
แซ่บแล้วเนาะ
มันคือก็บอกข้าวกินบุกมองช่วยเลย
ถ้าก็แย่งเขาบ่หามากินกับ
ก็เนี่ย
นี่เหี้ย
อยู่ใส่บางอย่างเจ้า แกยังก็แม่
ดอกทุเรียน
ดอกทุเรียน ดอกทุเรียน คือบ่เคยกินบ่อยากบ่เป็นตาแซ่บดอก
โอ้ยกูกินเติบ
ดอกเหี่ยวทุเรียน
ดอกทุเรียน
มันสิบ่คือ
เจ้าก็ยังบ่นัวนี่แม่ใส่ปลาแดกหน่อยบ่บ่จัก
เอาเก่าเลือดนี่
เออ
ว่าเก็บไว้จังซั่นเมียนจังซั่นเหยียบข้าง
เมียนแล้วเนาะ
เออ สุนาว่าบ่เมียนบัดสุนาเฮ็ดหยังคือเก่าต้องเมียนเบิดต้องเมียนเฮ็ดเจ้าต้องเมียนตัว มันอยาก
หมกไปตัวเขาหมกตัวเขาบักลาอยู่ในงานนั่น
แม่กะเพรานี่ ง่ายโพดบ่
ตัวนี้
ว้า อันคุณ กูก็สินำมึงว่า มีตอนบ่
แล้วเบิ่งแน่
น่าอย่าลืมเด้อตั้งผีมาจิกินอยู่ได้
ดอกบ่ล่ะ
เอามาหนูหนูเอามา
ได้ถวยบุมี
มาไว้กับกูหามาเอาสอนมา
บัว
หนูไปหาถวยกับสอนมาหมวก
เห็นดีแกแม่ ก็เอามา
เอาไป ก็
ของอย่างวัดบาน
ว่า
เฮ็ดเจ้าล่ะ
สุกสุกอีดีเออแต่ว่า
ไปซื้อ
บะม่วงต้นรุมโบเป็นหมากบันไดอะ
ไปซื้อเติมหุง กินส้มบ่ก็หอม
บ่ถึง
ขึ้นมาก่อนครับ
อันฝนตกนี่ขุดต้นอันเลี้ยงไว้กูปลูกนี่เด้อ
ต้นยังก่อนแม่
ยังอีกเนาะต้นเดือน
เหลือง
ต้นเดือน
โอ้ยปลาแดก
ขุดไม้ขุดไม้กูปลูกไม้ในโลกลงหน้านี่ฝนตกนี่
เจ้าหู
อีแหลมสิมาถึงบันได
มือประนำ
พอดีเราเปิดพอดีเราไปโรงเรียนโรงไกลของ
อ้าวเมืองนอกกูจบล่ะ
เรียนมาไปไกลจุบแล้ว
อีหยัง
อืมไปเอา
ก็
เขาอันก็จะเอารถไปวะ
อยากไปได้ดอกค่ะเรียนไปโรงเรียน
ก้อยละครับเมื่อไปเอาหอดมาละปาน ย่างเลาะหัวเนี่ยเขาลักอยู่ ยังคำเด้อ
บ่ไกลมาพอดีบ่ไกลสิไปนำว่าซั่น
เนาะ สิไปลงไตไปกินผลไม้แซ่บๆกินให้อิ่มเลย
อะ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย
ไว้พอดี
ได้
น้ำมา
โซ่เนาะเพิ่นโซ่เข้ามามาโซ่ผลไม้เพิ่นเนาะจักทุลงทุเรียนจักบักงงบักเงาะ
มันใส่หัวหอมในร้านนี่เว้ย
มึงกินจนเบิดล่ะ
ผมคุ้มเบิ้ง สิบผัก
มาบ่ทันเว้ย
ยำจะได้ยำยำไปเลย
เอายังแม่
บ่
โอ้ยดอก
ยังแม่
ดอกทุเรียน
ปาดนี่นี่สิเป็นไรเนาะ ปาดโธ่
อยากไปนำเด้เนาะบักหลาเนาะ ขาดอุ้มคนเนาะ
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าใคร ให้ผมเล่นน้องด้วยนะ ก็นะ <laughs> ก็